ลูกประคบสมุนไพรไทยดังไกลทั่วโลก สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ Thai Herb at Home พาเพื่อนๆมารู้จัก ลูกประคบหรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกกันว่าเผาค่ะ พามาทำกันนะคะ ก่อนการเข้าชมฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ไปชมการทำลูกประคบที่มีแก๊งสมุนไพรหลากหลาย ช่วยคลายปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะจะไปขุดหาสมุนไพรตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไพลค่ะ หรือทางภาคเหนือเราจะเรียกว่าปูเลยนั่นเองนะคะ ขุดยากมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามีหัวที่ใหญ่มากแล้วก็ออกข้างรั้วกันด้วยนะคะ ใช้เวลาขุดก็เกือบ 10 นาทีนะคะ เมื่อยเลยค่ะ ก็ได้ใช้ลูกประคบก็ตอนนี้เลยนะคะเพื่อนๆ จะต้องออกแรงเยอะหน่อยนะคะ เพราะก็จะได้หัวไพลมานำไปทำลูกประคบนะคะนำไปล้างทำความสะอาดเพื่อเตรียมไปทำลูกประคบกันค่ะ นำมาแช่ในน้ำเกลือพร้อมหัวขมิ้นที่ขุดเตรียมไว้แล้วนะคะ แช่ไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เราก็จะไปเก็บใบมะขาม ตะไคร้ มะกรูดที่อยู่บริเวณรั้วบ้านกันค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็นำมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ พอหมาดๆแล้วก็นำมาหั่นกันค่ะ เริ่มจากหัวไพลค่ะ สรรพคุณหลักนะคะ ไพลช่วยรักษาผดผื่นคัน รักษาฝี โรคเหน็บชา สมานแผล ลดการอักเสบ คลายกล้ามเนื้อค่ะ ต่อด้วยขมิ้นค่ะ สรรพคุณสร้างภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ ป้องกันภูมิแพ้ รักษาโรคผิวหนัง สมานแผลค่ะ ตามด้วยตะไคร้นะคะ สรรพคุณช่วยให้นอนหลับสบาย แล้วก็แก้ปวดศีรษะได้ค่ะ ต่อด้วยมะกรูดนะคะ เราจะใช้ในส่วนของผิวของเขานะคะ แก้เป็นลมหน้ามืด ขับสารพิษ ช่วยให้ผ่อนคลายค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมีใบมะขามนะคะ สรรพคุณรักษาแผลเรื้อรัง ล้างแผลนะคะ รักษาหวัด รักษาไอได้นะคะ แล้วก็ยังจะมีการบูรแล้วก็พิมเสนด้วยนะคะ ในส่วนของการบูรช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีค่ะ เป็นยาระงับประสาทรักษาแผลผิวหนังได้นะคะ ในส่วนของพิมเสนนะคะ ช่วยกระตุ้นการหายใจแล้วก็ยังกระตุ้นสมองค่ะ แก้ไอรักษาแผลสดฆ่าเชื้อโรคบนผิวหนังได้ค่ะนำส่วนผสมทั้งหมดมารวมกันเทใส่ในผ้าขาวบาง หรือผ้าดิบนะคะที่เตรียมไว้ค่ะ จัดการมัดให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วก็ทำก้านจับให้เรียบร้อยเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็นำไปนึ่งให้เกิดความร้อนแล้วนำไปใช้ได้เลยค่ะ ก่อนการใช้อย่าลืมทดสอบความร้อนก่อนใช้นะคะ อย่าให้ร้อนจนเกินไปเอาแบบอุ่นๆก็พอนะคะ สรรพคุณของสมุนไพรทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกนะคะ แบบไม่รุนแรงค่ะ ข้อแนะนำในการใช้ลูกประคบนะคะ ก็อย่าใช้ในช่วงที่เกิดการบาดเจ็บในช่วงแรกๆ ในช่วง 24-48 ชั่วโมงแรกนะคะ เพราะอาจจะก่อให้เกิดการอักเสบที่รุนแรงขึ้น และควรจะตรวจเช็คความร้อนก่อนการใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าร้อนเกินก็อาจจะทำให้ผิวหนังพุพองได้นะคะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานก็ไม่ควรใช้ลูกประคบนะคะ เพราะอาจจะเกิดแผลได้ง่ายค่ะ สมุนไพรที่ใช้นะคะ จะต้องระวังสำหรับผู้ที่แพ้ด้วยนะคะ แพ้ตัวไหนก็ตัดสมุนไพรตัวนั้นออกไปได้เลยนะคะ จะได้มีความสุขกายสบายใจขณะทำการประคบสมุนไพรนั่นเองค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก Thai Herb at Home นะคะเพื่อนๆสาระดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาด อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ เพื่อการสร้างสรรค์คลิปดีๆอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ วันนี้จะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ